แต่อยากพูดว่าเป็นเป็นสถานีที่โอเอมาขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกในชีวิตเลยนะพี่น้องสั่นไปเลย ขึ้นหน้าก็ยังสั่นแถมมาลงอีก ฮัลโหล สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจ้ามาพบกับน้องโอเออีกแล้วเด้อ <laughs> มาพบกันตอนเช้าๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้โอเอสิพาพี่น้องไปนั่งรถไฟฟรีเด้อ <laughs> รถไฟฟ้าพี่เนาะพี่น้องเอ่อที่เขาจะเปิดใหม่เนาะเอ่อ เอฟ อาร์ ที สายสีชมพูเนาะพี่น้องหรือว่าน้องสานม <laughs> ที่เขาจะพาเอิญเนาะพี่น้อง <laughs> สิพาไปนั่งพี่เนาะเพราะว่า ตอนตอนน่ะเปิดคันสีเหลืองโอเอไปนั่งบ่ทันเนาะพี่น้อง ลองไปนั่งฟรีเบิ่งดูว่าสิเป็นจังได <laughs> ไปยามใดก็มีแต่เสียเงินเนาะพี่น้องแต่ว่า ออกสตาร์ทจะต้องเสียเงินก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้โอเออยู่สถานีสองนนทีเนาะสถานีเอ่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข็มเนาะซ่องนนทีเราสิไป ต่อรถอยู่สยามไปนั่งรถ สายสีเขียวแล้วก็ เอ่อไปลงวัดภาษีแล้วจะไปต่อสายสีชมพูเนาะพี่น้อง <laughs> ลองไปเบิ่ง <laughs> ว่าสิเป็นจังได เอ่อจักสิไปแบบใดพี่น้อง รถมันก็ต้องไปแหละเพราะว่าโอเอสิไปหาแม่เลยเนาะอยู่อันน่ะเราสิไปอันคูบอนหั้นนะพี่น้อง ก็เลยสิไปลงสถานีคูบอนเนาะแถวกมแปดพุ่นแหละพี่น้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปกันเลย ต้องนนทีต่อรถก็ไล่ต่อพี่น้องใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้เห็นว่าก็ได้ แต่มื้อนี้สิบ่ไปซื้อน้ำพนักงานดอกสิกดเอาเอง เอา จะลองกดเอาเอง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบ่ให้ทายสัตว์ว่าสิเบิดเท่าใดเนาะพี่น้องเพราะว่าจาก จากอันนี้ มันอ่าสายสีเขียวมันก็สิมีอันนั้นอยู่มันสิมีหนังฟรีอยู่ตั้งแต่วัดเอ้ยบ่แม่นตั้งแต่ หาแยกลาดพร้าวไปจนฮอดคูคตน่ะสินั่งฟรีเนาะพี่น้องแต่ว่า บอนโอเอไปหาแยกลาดหาแยกลาดพร้าวเสียเงินบ่ฮู้ว่าสิเท่าใดเนาะ เอาพี่น้อง <laughs> ลืมอีกแล้ว เมื่อกี้โอเออัน กดบัตรเนาะกดอันนั้นซื้อตั๋ว ว่าตัวเองถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายดอก <laughs> ลืม เบิดอยู่สี่สิบเจ็ดบาทเนาะพี่น้อง เพราะว่า เอาเอาว่ารถมาพอดี <laughs> อ้ายอย่าพาปิดบ่ทันพี่น้อง <laughs> โอ้ บ่ทัน ก็จะไปแล้ว บ่ทันฉับทันแต่โซลิล่าอยู่ โอ้ย บ่ทัน เดี๋ยวรอ รอขั้นใหม่ <laughs> แล้วตอนนี้กับแบตกับไก่ซิเบิร์ดแล้วพี่น้องเดี๋ยวโอเอ สิ อัปเดตต่อไปนะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ขอเบรกไว้ก่อน <laughs> ตอนนี้โอเอกลับมาฮอดสถานีวัดภาษีแล้วเนาะพี่น้องหากลงมาจากรถเมื่อกี้นี่ ที่ทางล่างนี่ก็จะเป็น อะไร ยังจะมาเหมิด <laughs> เป็นอันนั้นเนาะ เป็นสถานีเออบ่แม่นเป็นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะพี่น้อง แล้วกับอันเที่ยงกันเลยพี่น้องเท่ากันเลยนะอันทางรถไฟกับ ทางยกระดับขนาดนี้เนาะ สิไปทางใดบัดนี้ ขึ้นลิฟต์ โอ้ยสิไปหาอันนั้นเนาะ มันต้องขึ้นลิฟต์ขนาดบ่วะ เบิ่งทางก็คือมาทางนี้นี่นี่พี่น้อง นี่ไปบ่ถือต้องอ่านป้ายทางเชื่อมไปยังรถไฟฟ้าสายสีชมพู ในช่วงทดสอบการเดินรถเอายังเออปกตินี่นี่พี่น้อง นี่หลังจากออกมานะ ออกมา ออกมา ออกมาเนี่ยเขาเจ้าจะมีทางแต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ทันเปิดพี่น้องไปทางใดบัดนี้ เอาอีกแล้วเขาเจ้ายังบ่ทันเปิดพี่น้องปกติมาทางนี้เนาะ แล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย แต่ว่าก่อนสิก่อนสิไปใส่ก็ต้องออกจากอันนี้ก่อนพี่น้องออกจากระบบรถกันเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันคนละระบบนะอันนึงเป็น เอ็ม อาร์ ที อันนึงเป็น บี ที เอส เนาะพี่น้อง บอดี้โอเอนางมานั่นคนละซ้ายไอ้นะคนละซ้ายอยู่แต่ว่ามันเป็นระบบ บี ที เอส ด้วยกันเนาะก็เลย ตัวใบเดียวมาหอดเราจะซีเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาเจ้าก่อนเนาะ แต่แต่บ่หูต้องถามนี่พี่น้องเห็นคนถาม ขอโทษนะคะ พี่คะเราจะไปรถไฟฟ้าสายสีชมพูไปทางไหนอะคะ
ตามเดินตามป้ายเลยนะป้ายนะ
ไป ทางออกสอง
ใช่เดินตามป้ายไปเลยครับ
ไปอ๋อจะขึ้นเถอะข้างบนเหรอคะ
ใช่ครับผมก็แล้วก็ออกทางออกสองนะครับ
ขึ้นข้างบน
ใช่ครับแล้วก็เดินออกทางออกสอง
ขอบคุณนะคะ เอาขึ้นคือเก่าพี่เนาะ ขึ้นข้างบนอ๋อพอเห็น เนี่ยเขาจะก็บอกอยู่นี่ ไปรถไฟฟ้าสายสีชมพู เป็นทางออกสอง ตะกี้ก็มาลงนี่นี่แหละพี่น้องก็ยังทำ เป็นสถานี สั่นไปทั้งตัวในพี่น้อง <laughs> ขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกก็มาขึ้นอยู่นี่แล้วเนาะ ทางออกสามจุดเอาไปทางออกสองมันอีกเลย ทางออกสองแล้วอยู่ที่ไหน เป็นบ้าวันนี้บินมาคือพอเห็นพี่เนาะ อ๋อทางออกสองอยู่คุณทางออกสองอยู่คุณพี่เนาะ แต่อยากพูดว่าเป็นเป็นสถานีที่โอเอมาขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกในชีวิตเลยนะพี่น้องสั่นไปเลย <laughs> ขึ้นหน้าก็ยังสั่นแถมมาลงอีก ถ้ากลับมาลงก็ยังขับอีกคือว่าอยากสิเหลาเลย <laughs> อ้าวอ๋อขึ้นมานี่เราไปลงทางออกสอง ไปลงทางออกสองเนาะ ปกติอันทางออกสามสี่นี่จะประมาณเนาะ ปกติบอลที่โอเอยางไปเขาจะให้มันเป็นเป็นทางเชื่อมต่อแต่ว่าเขาจะยังไม่ได้เปิด มาทางนี้ก่อน อะไรหลาย แล้วสิพามานั่งแท็กซี่เป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้แบตกันสิเบิดแล้วพี่น้องโอ้ยต้องประหยัดแบตก่อนเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เขามากรุงเทพลืมเอาสายสากมาพี่น้องโอ้ยเป็นไงค่ะ ออกค่ะออกซอง คิดถึง คนกันไล่เด็ดพี่น้อง ไม่ใช่บ่ถือก็อ่านป้ายเนาะ <laughs> ก็เจ้าก็สิมีป้ายแนะนำตลอดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นสกายวอล์กยางไปทางวัดภาษีพุ่นแหละพี่น้อง ไปหาป้ายรถเมล์วัดภาษีเนาะ สำนักงานเขตบางเขนอยู่ลุ่มนี่ก็สิเป็นแบบวงเวียนบางเขนเด้อพี่น้อง อยู่ลุ่มนี่ซับซ้อนแห้งแบบบ่บ่อยากกี่ฮอทนทางพุ่นแหละคันมายามกันนี่ อยู่เนาะ นะ ตรงไปไปสะพานใหม่รังสิตเอ้ยบ่แม่นแม่นบ่วะไปทางสะพานใหม่ทางรังสิตเนาะพี่น้อง เออทางที่ไปเนี่ยไปเสียวะ ไปทางรามอินทรา <laughs> เอ้ เออเดี๋ยวสถานีสถานีสายสีชมพูพี่น้องแต่ว่าเขาจะให้ออกมาบ่ทันแล้ว
ไม่ได้กินข้าวนะเขาผ่อนเขาไป
อืม ซับซ้อนหลายเติบอยู่เด้พี่น้องเลย <laughs> สถานีสายสีชมพูเนาะ เอ็ม อาร์ ที สายสีชมพูวัดพระศรีมหาธาตุโอ้ใหญ่เด้อพี่น้องทางขึ้นก็ยังไงล่ะ เอาเอา มันหลอดฟองได้บ่วะ โอ้ ไปขึ้นผิดทาง คือสูงแต่เนาะ อันนั้นเป็น ทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวอันนั้น ว้าวมาหอดแล้วพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลขสามได้เลยนะครับ
แล้วพี่น้องมันเขาเจ้าสิไปทางใดวะ ไปศูนย์นนทบุรีเด้พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเฮาสิไปเบื้องอันนั้นสิไปเถอะเดี๋ยวไปถามเขาเจ้าก่อน ขอโทษนะคะพี่ถ้าจะไปคูบอนอ่ะ
คูบอน
ขึ้นฝั่งไหนคะ
คูบอนต้องขึ้นฝั่งทางนู้นนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ
โอ้หนูต้องไปอันไหนคะ
ผู้โดยสารใส่บัตรใส่บัตรออกนะครับใส่บัตรเข้า
อะค่ะ
เลี้ยวขวาขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็ข้ามไปฝั่งด้านนู้นนะครับ
อ๋อขึ้นไปข้ามข้างบน
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ เอ้าพี่น้อง ปึ๊บ อ๋อหูแล้วพี่น้องหูแล้วหูแล้ว <laughs> ขาขึ้นมาประตูสองขึ้นตัวนี้อ่ะ ขึ้นตัวนี้ก็จะไปทางอันนั้นเนาะ โอ้ยไปคูบอนต้องไปอีนางอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งในที่สุดก็มาฮอดแล้วพี่น้องนี่ แล้วแต่เราไปลาดอินทราสามเนาะ ไปฟังลาดอินทราไปฟังคูบอนที่โอเอสิไปนะเนาะ ตอนนี้กำลังถารถอยู่เด้อจ้า ถ้ารถไฟก็ <laughs> นี่ ตลาดมินเออนี่เด้พี่น้องทางทางสิไปเนาะอันนี้ทางทางมาทางที่โอเอขึ้นมังกี้นะพี่น้องสิไปนนทบุรีอันนี้ปึ๊บ แต่ว่าเฮาอยู่นี่ปึ๊บพอสิไปทางนี้มันก็สิมี เออมันก็สิมีลูกศรบอกเนาะสถสถานีสิไปต่อแบบฟังนี่อันนั้นสิไปทางใดไปรามอินทราสามลาดปลาเค้ากมสี่อุ้ยว่าลาดปลาเค้าแล้วกินหอดหมองเก่าได้พี่น้อง <laughs> ไม่หลาบเนาะแถวนั้นรับวัดสรพลผู้หลายเต๋อเด้อพี่น้อง ไปไปลงอันโอเอสไปลงคู่บอลกับพี่แล้วเนาะจากสถานีปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสถานีพี่น้อง นี่ กำลังรอถารถอยู่นะคือนานมาแท้เนาะอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาบ่แมนพี่น้อง <laughs> นี่ มันเท่าอันนี้เลยเปลี่ยนกันเลยแต่ก็มีแนวกัดเนาะพี่น้อง โอ้โหนี่ อันนี้แหละพี่น้องล่างรถไฟ ป้าพี่น้อง เหลืออีกหกนาทีพะนะ <laughs> เหลืองแต่เนาะ วุบ <laughs> พี่น้องเมื่อกี้แบดเบิร์ดเนาะ <laughs> แบดเบิร์ดเลยบ่ได้ทายพี่น้องอูตอนนี้โอเอน่ะสิกลับแล้วพี่น้อง โอเอมาหอดกับนางแท็กซี่เขาไปเนาะเขาไปนี้ เขาไปเอาเขาเนาะพี่น้อง <laughs> เขาไปเอาเขาว่าหัน ก็บ่ได้ลงไปเลยลงไปบ่ได้ไปลงไปหาเขาเจ้าเลยพี่น้องเพราะว่ามันใช้เวลาเฮิงแห้งเลยเนาะเพื่อสิมาหอก็เป็นสองชั่วโมงโอ้ยต้องกลับด่วนหันนะพี่น้องยานบ่ทันเวลาเนาะ พูตอนนี้กะเบิ่งดูค่ะพี่น้องอยู่แฟชั่นไอแลนด์เนาะมาขึ้นรถกลับอยู่แฟชั่นเมื่อกี้ลงคูบอนเนาะ ลงคูบอนมาเบิ่งต้นคริสต์มาสพี่น้องต้นใหญ่อลังการแห้งเลยผู้ <laughs> สูงเท่ากับตึกมา สูงเกือบเกือบเท่ากับตึกพี่น้อง ต้นใหญ่อลังการแห้งตอนนั้นโอเอมาเห็นอยู่ในสยามพารากอนนอนงามต้นใหญ่คิดว่าสิพาไปเบิ่งอยู่พุ่น แต่ว่ามาเห็นอยู่แฟชั่นแห่งใหญ่ <laughs> แดดก็ได้เนาะ อือหือยายคำลงไปหาพ่อกับน้องเนาะเว้ยบ่ได้ลงพี่น้องฟ้าแห้ง นี่ ต้นใหญ่งามเด้พี่น้องเดี๋ยวก็ฮอดเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วเนาะ อีกประมาณเช้ากว่ามื้อ แต่ว่าเหลืองฟ้าๆเนาะเดี๋ยวโอเอกะสิ นั่งรถกลับโอ้ยคือเหลือบกล่องเรื่องเหลืองพี่น้อง <laughs> นั่งรถกลับก่อน คุณแหละสองนนทรีพี่น้อง แฟชั่น สถานีเอียงสถานีวงแหวนถ้าต้องไปแต่ว่า เดี๋ยวก็ไปเอาตัวก่อนนะพี่น้องตอนนี้ยังขึ้นฟรีอยู่ ก็เลยบ่ได้อิหยังหลาย โอ้โห <laughs> ตอนนี้โอ้ยกะย่างขึ้นไปซันซาลารถแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยลืมพี่น้อง โอ้ยลืมค่าตั้งกล่องไว้ในถุงกระเป๋า <laughs> ไว้ในของเครื่องเนาะ ในถุงกระเป๋าว่าซะ ว้าว
Behind the yellow line as indicated and allow other passengers to
ถึงมาหอซานซาลาแล้วพี่น้องนี่รถยังมาทันมายังขารถอยู่ โอ้พี่น้อง
สามสิบวินาที
ฮึโอ้สามสิบวิแสดงว่ามาแล้วโอ้ยอันนั้นมาแต่ฟังอันนั้นมาแต่ทางโน้นพี่น้อง เห็นอ่ะ <laughs> อันนั้นมาแต่ทางโน้นเนาะ ลืมยังก็บ่ลืมไปลืมค่าตั้งกล่องพี่น้องเอ้ย แต่หัวลีความฝ่าเนาะลืมค่าตั้งกล่อง นี่รถทางเฮาก็มาเลยไปไปขึ้นรถกันเลยพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยมันเป็นจังไดอุ้ยรถคนเต็มพี่น้องคนหลายหลาย คนหลาย ตอนนี้กะฮอดสยามแล้วพี่น้อง นี่มาเบิ่งต้นคริสต์มาสตอนมามาหันอยู่เทิงมันก็สูง ตึ๊บนี่ โอ้ยต้นคริสต์มาส ว้ายพี่น้องรถมาแล้ว รถมาแล้วขึ้นรถกับพี่น้องจึงเอาบ่ทัน <laughs> เพราะว่ามันสวยแล้วเนาะ มันสวยแล้ว
ไม่ยืนพิงเสาและโปรดจับห่วงราวหรือเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention.
มาแถวนี้มีบอลนางลายอยู่
Away from door areas. Do not.